เกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่าเป็นนัดที่ 12 นัดรองสุดท้ายของเลกแรกนะครับในศึก Turkish Volleyball League ฤดูกาล 2021-2022 ซาริเยเบเลเดียสปอร์นะครับทีมของ 2 นักตบสาวไทยนะฮะทั้งอัชรพรคงยศ แล้วก็ชัชชุออนโมกศรีนะครับก็ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับที่สนามบาเชคอยนะฮะต้อนรับการมาเยือนของทีมแกร่งอย่างทีมปตทนะชื่อภาษาไทยนะฮะแต่ว่าชื่อของตุรกีก็คือ PTT นะฮะหรือว่า PTT นี่แหละ ซึ่งก็เป็นหนึ่งทีมที่เคยขึ้นมาอยู่จ่าฝูงของหัวตารางลีกตุรกีมาแล้วในฤดูกาลนี้ อย่างที่เราทราบกันนะฮะผลงานของทางซาดิเยเนี่ยต้องบอกว่าช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับแพ้มา 6 เกมติดต่อกันนะครับชัยชนะเกมสุดท้ายเนี่ยก็คือผลงานนะฮะในการชนะคารายอรี่เมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับเท่ากับว่าตอนนี้เดือนกว่าๆแล้วนะฮะที่ทางซาดิเยลงเล่นตลอดทั้ง 6 เกมที่แล้วเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับก็อาจจะมีบางเกมที่เล่นดีบ้างเกมที่ฟอร์มไม่ดีบ้างนะครับแต่ก็ ยังไม่ชนะนะฮะแล้วก็ยังอาจจะได้เรื่องของคะแนนมาบ้างเพราะว่าซาดิเยเขาเป็นเจ้าแม่ 5 เซตนะครับหลังๆส่วนใหญ่ก็มีแมตช์ที่เล่น 5 เซตบ้างนะครับอย่างแมตช์ที่เล่นได้ดีนะครับเจอกับ THY ได้เล่น 5 เซตแล้วก็เป็นฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับส่วนเกมที่แล้วเนี่ยนะครับไปเจอกับทางด้านของกาลาตาสรายนะครับแพ้มา 0-3 เซตแต่เป็นการแพ้ 3-0 ที่ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะเล็กๆน้อยๆบางช่วงบางตอนมันก็ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกลับมาเป็นคะแนนที่ทำให้ทีมได้เซตได้แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะพาทีมเก็บชัยชนะได้นะครับผมเอามาพูดถึงการจัดตัวผู้เล่นลงสนาม 6 คนแรกของทางซาริเยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับของกุนซือฮาซานเชลิกนะครับโค้ชของทางซาริเยเนี่ยก็ยังยึดตัวผู้เล่นชุดหลักชุดเดิมนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าเป็นตัวผู้เล่นเท่าที่ทีมพอที่จะมีอยู่นะครับตัวเซตรอบนี้นะครับเปลี่ยนมาใช้น้องลีลาเชงกุลนะครับเบอร์ 6 ลงสนามบีหลังก็เป็นเพียวอัชราพรคงยศส่วนหัวเสา2คนนะครับเป็นเบอร์ 9 อเล็กซานดราเซนเซวิชนะครับแล้วก็อีกคนนึงก็เป็นเอเซมอักนามเบอร์ 4 ขณะที่บอลสั้น2คนนะครับก็ยังคงเป็นเบกุมนะครับเบอร์ 17รวมไปถึงนัสซิมเซกเบอร์ 12 นะครับขณะที่ทางฝั่งของปตท.ทีมเยือนเนี่ยนะฮะมีผู้เล่นตัวเก่งอย่างเอมิลิยาเดมิโตวานะครับบีหลังจาก บัลแกเรียเบอร์ 14 นะครับผมนอกจากนี้ยังมีอแมนดาคัมโปสนะครับคนที่ท่าเสิร์ฟเท่ๆหน่อยนะฮะเวลาเสิร์ฟก็จะก้มลงไปทุ่มนะครับเป็นไอ้แมงมุมไปเลยนะฮะเบอร์ 13 นะครับผม ฟอร์มเล่นในเซตแรกต้องบอกว่าทางซาริเยออกตัวได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับมีเรื่องของเกมรับที่ดีเรื่องของเกมรุกที่ดีนะครับจังหวะเกมรุกของทีมไม่ติดขัดนะครับผมสามารถทำได้นะครับรวมไปถึงข้อผิดพลาดของคู่แข่งเนี่ยมันจะเป็นแรงบวกให้กับซาริเยสามารถทำผลงานได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับก็เซตแรกถือว่าทางปตท.เนี่ยผิดพลาดกันเองเยอะนะครับมีข้อผิดพลาดกันพอสมควรทำให้ทางซาริเยสามารถเล่นได้ดีมากขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะที่ช่วงกลางๆเกมนะครับที่ทางปตท.เนี่ยมีข้อผิดพลาดกันเองเยอะนะครับจากที่แต้มเบียดกันมาทำให้ซาริเยก็หนีขึ้นไปนะครับแล้วก็มีช่วงที่นำห่างถึง 15-11 ด้วยนะครับจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยแม้ว่าทาง ปตท.จะพยายามไล่ขึ้นมาในช่วงท้ายนะครับทางซาริเยมีเกมที่เริ่มรวนกันบ้างเริ่มผิดพลาดกันเองบ้างแต่สุดท้ายก็ยังประคองตัวนะครับเอาตัวรอดเอาชนะไป 25-23 คะแนนได้นะครับก็ขึ้นนำไปก่อน 1-0 เซตนะครับผมพอเข้าสู่ช่วงเกมในเซตที่2นะครับจุดเริ่มต้นของเกมที่มันไม่ดีเนี่ยมันส่งผลให้เกมระยะยาวมันก็มีส่วนเหมือนต้นเกมเนี่ยซาริเยออกตัวได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทางปตท.เนี่ยเริ่มที่จะมีความคึกคักมากขึ้นเสิร์ฟดีมากขึ้น การสวนกลับโอเคมากขึ้นผิดพลาดน้อยลงนะครับผมทำให้ต้นเกมเนี่ยพอนำไป 8-4 เนี่ยหลังจากนั้นเกมของทางปตท.ก็เลยทำให้เล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับไหลลื่นเลยทีเดียวจนช่วงท้ายๆเนี่ยทางซาริเยก็มีการเปลี่ยนเอาชัชชุออนลงมานะครับแล้วก็เหมือนจะมีฮึดนิดหน่อยนะฮะในช่วงท้ายตอนที่บุ๋มบิ๋มลงมาแรกๆเนี่ยจากที่ทางปตท.เนี่ยได้ set point นำอยู่ 24-17 แต่ว่าทางซาริเยก็ยังกลับมานะครับได้ฮึดนิดนึงนะครับมีลุ้นนะได้มา4น่าจะ4แต้ม4แต้มติดต่อกันนะซาริเยก็ไล่มาเป็น 21-24 นะครับผมแต่มันไกลเกินไปนะระยะทางมันไกลเกินนะสุดท้ายทางปตท.ก็เอาชนะไป 25-21 ก็ตีเสมอไป 1-1 เซตนะครับผมทีนี้กลับเข้าสู่เซตที่3นะฮะการใช้บุ๋มบิ๋มมาลงเล่นเนี่ยเหมือนกับว่าบุ๋มบิ๋มได้ปลดปล่อยตัวเองเยอะนะครับหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยจะถูก drop เป็นตัวสำรองแต่รอบนี้บุ๋มบิ๋มลงมาถือว่าโอ้โหเซต3เนี่ยเป็นเซตที่เล่นได้ดีอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางซาริเยนะครับต้นเกมออกตัวได้ดีนะครับพอออกตัวได้ดีปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกันในเซตที่2เลยนะครับแต่กลับกันจากเซตที่2นี่เป็นทางด้านของปตท.ที่นำคราวนี้มาเป็นทางด้านของซาริเยที่นำบ้างนะครับพอนำไปเยอะๆเนี่ยนะฮะก็ถือว่ามีความมั่นใจมากขึ้นนะฮะช่วงท้ายอาจจะโดนแบบ ไล่จี้ขึ้นมาให้เสียวสันหลังวาบนิดนึงนะฮะแต่สุดท้ายก็ยังเป็นซาริเยที่ประคองตัวเอาชนะไป 25-21 นะฮะก็ขึ้นนำไป 2-1 เซตจริงๆพอขึ้นนำ 2-1 เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากเห็นซาริเยเก็บ3แต้มสักเกมนึงหน่อยได้ไหมนะขอเป็นเกมนี้หน่อยแล้วกันนะครับและช่วงต้นเกมเนี่ยซาริเยขึ้นนำก่อนนะฮะ 2-1 นะฮะมันก็ไม่ได้นำเยอะหลังจากนั้นเกมมันก็ยังสูสีพอให้เราที่จะลุ้นได้มันเบียดแต้มกันได้แต่พอเล่นๆไปสักพักนึงถึงแต้มที่10เนี่ยจากที่แต้มเบียดกันมาในช่วงต้นเกมนะฮะพอถึงแต้มที่10ปุ๊บเนี่ยยาวนะฮะอยู่ดีก็ช็อตไปเลยนะฮะซาริเยพอเกมช็อตปุ๊บเนี่ย ทางปตท.นี่นำไป 18-13 นี่จบแล้วนะครับพอนำไปช่วงนั้น ก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะกลับมาได้แล้วแหละนะครับแต่ว่าช่วงท้ายก็มีฮึดขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมมันก็ยังไม่สุดอ่ะพอจังหวะที่เป็นที่ตายจังหวะที่เน้นๆนะฮะที่ต้องการคะแนนจริงๆซาริเยก็ยังไม่สามารถที่จะปิดเกมได้แบบว่าแต้มนี้มันควรจะต้องได้นะมันควรที่ต้องตีเปลี่ยนกลับมาได้เพื่อที่จะ ได้เรื่องของกำลังใจเรื่องของสกอร์กลับมาแต่มันก็ไม่ได้นะฮะสุดท้ายก็ แพ้ไป 25-21 นะครับผมก็ตีเสมอเป็น 2-2 เซตสำหรับทางปตท.พอเข้าสู่เซตที่5เนี่ยต้องเป็นเซตตัดสินและกลายเป็นว่าก็ออกตัวไม่ดีคือนำ 3-1 แต่ทางปตท.ได้มา4แต้มรวดเลยนะครับนำไป 5-3 พอนำไป 5-3 ปุ๊บตัวเองกลับมาไม่ได้คือนำคู่แข่ง2คะแนนแต่ไม่สามารถที่จะรักษาความได้เปรียบนะฮะในการนำ2คะแนนไว้ได้กลับโดนคู่แข่งเขานำไปคืน2แต้มพอโดนนำคืน2แต้มเนี่ยไซเยก็ไปยาวเลยนะฮะมีช่วงที่โดนคู่แข่งตีหนีไป 2-3 แต้มได้ด้วยซ้ำไปนะฮะบางช่วง นะฮะสุดท้ายก็แพ้ไปนะครับ 15-11 ก็ พูดถึงรวมๆก็น่าเสียดายแหละนะฮะกับฟอร์มการเล่นเมื่อคืนนี้ถือว่าเล่นได้ดีนะครับกลับมาทำงานได้ดีสำหรับทางซาริเยแต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะปิดเกมได้จริงๆผมว่าช่วงท้ายเซต4ถ้าเกิดว่าเน้นๆนิดนึงนะครับมีความแน่นอนในเกมนิดนึงเนี่ยมันน่าจะปิดได้มันน่าจะเก็บตีเสมอแล้วก็ลุ้นแต้มอยู่แล้วมีโอกาสที่เก็บได้ตั้งแต่ในเซตที่4นะครับนั่นฮะอย่างที่บอกไปว่าความแน่นอนของเกมนะครับความสม่ำเสมอหรือว่าประสิทธิภาพเกมรุกของทีมมันก็ยังไม่ได้ดีมากนะครับแล้วก็ข้อผิดพลาดทั้งเรื่องของเกมรับบ้างทั้งเรื่องของการจ่ายบอลบ้างนะครับมันก็ยังมีอยู่ในได้หลายช็อตได้หลายแต้มนะครับผมซึ่งก็แมนี่ก็เขาก็เหมือนจะให้ลีลาลีลาก็เล่นดีนะวันนี้แต่มีแต่ช็อตเสียช็อตพลาดมันก็เป็นเรื่องปกติแต่จังหวะรวมๆนะผมว่าตัวเซตก็ไม่ได้หลุดอะไรมากขนาดนั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับผลการแข่งขันมันยังไม่ออกมาเป็นที่น่าพอใจสำหรับทางเซเยก็แพ้ไปอีกแล้วนะครับผมเล่น5เซตแต่ก็แพ้ไป2-3 ไม่เป็นไรนะลุ้นกันต่อเชียร์กันต่อแล้วกันแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับทั้งเพียวเองนะครับทั้งบุ๋มบิ๋มเองได้ลงสนามนะครับโดยเฉพาะเพียวเนี่ยการได้เป็นตัวหลักให้กับทีมนะฮะถือว่า2คนนะฮะอย่างที่บอกไปทั้งเพียวแล้วก็เซนสวิตเนี่ยเป็น2ตัวหลักที่ถ้าวันไหนมาพร้อมกันนะฮะฟอร์มการเล่นมาพร้อมกันจากประสิทธิภาพในเกมรุกมาด้วยกันทั้งคู่เนี่ยมันจะช่วยทีมได้เยอะมากนะครับอย่างเกมเมื่อคืนนี้นะครับเพียวทำแต้มสูงสุดให้กับทีมนะฮะทำไป23คะแนนด้วยกันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เพียวทำผลงานได้ดีอย่างมากเลยนะครับส่วนเซนสวิตที่ทำไป17คะแนนขณะที่บุ๋มบิ๋มลงมาเป็นสำรองนะครับก็ทำไปทั้งหมด10คะแนนด้วยกันนะครับผมก็ บุ๋มบิ๋มเองก็อาจจะยังต้องปรับเรื่องของความแน่นอนในเกมรุกให้มันดีขึ้นมากกว่านี้นะครับผมจังหวะบางทีมันเข้าใจแหละเพราะว่าการไปเล่นลีกต่างประเทศเนี่ยบล็อกคู่แข่งมันก็จะยากกว่าในการเล่นในเมืองไทยฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็ให้กำลังใจน้องแล้วกันนะฮะประสบการณ์ในการเล่นที่อาจจะยังต้องพัฒนากันต่อนะอยากจะให้ยืน6คนแรกยาวๆเลยแหละนะฮะจะได้ปรับเรื่องของเกมรับเรื่องของเกมรุกให้มันแน่นอนนะฮะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ตอนนี้นะครับผลงานของทางซีเยก็ลงเล่นไปทั้งหมด12เกมนะครับชนะ3นะฮะชนะ3ก็คือชนะตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลนะครับผมที่เหลือนี่แพ้หมดเลยเกมนี้ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้เกมที่7ติดต่อกันของทางซาริเยนะครับตอนนี้ชนะ3แพ้9มีอยู่10คะแนนนะครับแต่ว่าได้มาแต้มนึงเนาะเมื่อคืนนี้อยู่อันดับที่11ของตารางเหมือนเดิมนะครับซึ่งเกมนัดสุดท้ายนะฮะของเลกแรกนะครับผมซาริเยเนี่ยจะ ออกไปเยือนไอดินเบเซฮีนะครับผมในวันที่11ธันวาคมนะครับเวลา 19 นาฬิกานะครับผมซึ่งไอดินเนี่ยเป็นทีมก็ไม่ได้อันดับห่างจากซาริเยมากเท่าไหร่นะครับอยู่อันดับที่ 9 ผลงานของเขาก็ชนะ 4 แพ้ 8 มีอยู่ 13 คะแนนนะครับผมโดยเกมล่าสุดเนี่ยทางไอดินเจอกับวากิฟแบงค์นะครับก็แพ้ไป 0-3 เซต ก็ให้กำลังใจกันต่อนะครับกับเกมในนัดสุดท้ายของเลกแรกนะครับหลังจากนี้ผมไม่แน่ใจว่าลีกตุรกีเขาจะพักเลกกันนานแค่ไหนนะครับผมก็จะกลับมาอีกทีก็น่าจะกลับมาสักช่วงประมาณต้นปีหน้าเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีแมตช์ตุรกีครับที่ต้องเล่นในช่วงปลายเดือนนี้นะฮะแล้วก็พักช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะของเขาปกติก็จะพักกันแบบนี้เป็นประจำนะครับผมนี่คือผลงานโดยรวมนะครับพูดถึงผลงานโดยรวมของทางซาริเยเบเลเดียสปอร์ของ2ดาวตกทีมชาติไทยนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าครับผม